ท่านที่อยากเปิดร้านในระยะเวลา สอง เดือน ท่านที่อยากเปิดร้านนะฮะในระยะเวลา สอง เดือนนะฮะก็เพียงพอในการเปิดร้านให้บริการได้นะฮะปัจจุบันนะครับผมร้านสะดวกซักหรือแบรนด์ต่างๆนะฮะเขาก็จะมีทีม support นะฮะบางแบรนด์มีสินเชื่อบางแบรนด์มี ไฟแนนซ์ของแบงก์ leasing นะฮะเพราะฉะนั้นหากท่านมีใจในการทำจริงๆมี passion ในการทำจริงๆหรือหลงไหลในธุรกิจนี้จริงๆนะฮะ take action หรือ ออกไปลงมือทำสร้างร้านนี้นะฮะโดยการที่เข้าไปหาแฟรนไชส์นั้นนะฮะแล้วก็ เขาจะมีทีมปรึกษาครับผมคอยให้คำปรึกษาฮะอย่างเช่น เริ่มแรกถ้าหากท่านยังไม่มี location นะฮะคือมีทีมที่เป็นมืออาชีพที่เขาช่วยหาอยู่แล้ว งานระบบท่านไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องน้ำไฟลมทุกเรื่องฮะอันนี้เขามี project engineer หรือมีทีมงานคอยสนับสนุนด้านนี้อยู่อ่าเรื่องเปิดร้านยังไงแนะนำยังไงทำโปรยังไงอันนี้เขามีทีมงานเช่นเดียวกันนะฮะอ่าอันดับการสร้างร้านนะฮะก็จะมีตั้งแต่กระบวนการดู location ก่อนว่า location นั้นน่ะเหมาะกับการลงทุนไซส์เท่าไหร่นะฮะกี่เครื่องหรือเครื่องรูปแบบไหนนะฮะให้เหมาะกับการลงทุนแล้วก็ได้ผลกำไรที่ดีที่สุดในการตอบแทน return ให้ท่านได้ดีที่สุดนะฮะแล้วก็พอได้ location ที่ท่านต้องการหรือสะดวกในการบริหารจัดการแล้วนะฮะ process ถัดไปก็คือ ทำสัญญากันทีนี้ก็จะมี project engineer ลงหน้างานลงงานวิศวกรรมนะฮะสร้างโมเดลจำลองขึ้นมานะครับผมแล้วก็ระหว่างนี้ฮะ ทีมตกแต่งก็จะดำเนินการตกแต่งโดยบางแบรนด์นะฮะก็ออกแบบให้ท่านจบเลยนะฮะบางแบรนด์ก็คือท่านอาจจะมีไอเดียของตัวเองนะฮะก็สามารถออกแบบเองได้นะครับผมแล้วก็ในระหว่างนี้ฮะในระหว่างเตรียมความพร้อมนี้เรื่องอะไรที่ท่านต้องไปขอก็จะมีทีม consult เขาช่วยเหลืออยู่เช่นขอมิเตอร์น้ำขอมิเตอร์ไฟนะฮะกระบวนการไม่ได้ยุ่งยากครับผมมี pattern ชัดเจนหมดทุกอย่างพอเราได้ครบหมดทุกอย่างก็ถึงกระบวนการสร้างร้านอ่าสร้างร้านก็ใช้เวลาไม่นานครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็สร้างร้านเสร็จละระหว่างการสร้างร้านเนี่ยฮะท่านสามารถที่จะแบบโปรโมทให้คนที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่ท่านคาดหวังนะฮะให้เขาทราบว่าเรากำลังจะเปิดร้านนะฮะแล้วเขาจะเตรียมความพร้อมฮะเพื่อมาที่ร้านท่านในวันที่ท่านเปิดและแรงผมวิจัยนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มาลองซักมาลองอบนะฮะเขาจะมาซ้ำครับผมเขาจะมาใช้บริการซ้ำเพราะเขารู้ว่าการมาที่ร้านของท่านมันทำให้ชีวิตเขาเหล่านั้นดีขึ้นและนี่ก็เป็นรูปแบบหรือเป็นกระบวนการสร้างร้านทั้งหมดนะฮะของร้านสะดวกซักซึ่งใช้ระยะเวลาไม่เกินสองเดือนแน่นอนครับผม